สวัสดีครับกลับมาเจอกันอีกครั้งนะครับผมไอซ์จาก YouTube Kamonway นะครับผมวันนี้เราจะมาพูดถึงเรื่องหินรีสเตตัสนั่นเองนะครับผมเห็นมันเข้ามาในDaily Login นะฮะไม่รู้ครับใครยังไม่เคยไปลอง Daily Login เข้าไปดูได้นะครับผมมันจะเป็นเว็บให้กรอก User Password อันนี้ของจริงนะ เข้าดีๆล่ะนะฮะDaily Login เนี่ยมันก็จะมีพวกของรางวัลเล็กๆน้อยๆอะไรอย่างนี้ให้นะครับแต่ของเดือนนี้เดือนพฤษภานะครับผมพฤษภาคมนะครับมันจะมีหินรีสเตตัสนะครับผมเพิ่งเคยเห็นเป็นครั้งแรกเหมือนกันนะครับผม เหมือนเขียนว่า Reset Stone นะครับผมหน้าตามก็ดำๆอย่างเงี้ยนะฮะผม ถามว่ามันใช้ยังไงนะครับเอาตรงๆผมเองก็ไม่รู้หรอกครับว่ามันใช้ยังไงนะครับเห็นเขาเขียนว่าจะประกาศตอนอัปเดต patch ประจำสัปดาห์นะครับซึ่ง มีคนบอกมาว่านะครับมันมี NPC สามารถรีเซ็ตได้แล้วนะครับผมแต่อัปเดตเข้ามาแล้วนะครับแต่ยังใช้ไม่ได้จริงนะครับผมเพราะเหมือนหินจะไม่พอนะครับ ก็ NPC เนี่ยมันอยู่ที่พอนเตล่านะครับเดินขึ้นไปด้านบนแบบนี้นะครับผมนี่ครับ The Great Alchemist นะครับผมนี่ข้าคือ Alchemist ที่เก่งที่สุดในโลกนะครับผม แล้วก็ นี่ครับฟังคำอธิบายนะครับผมนะเขาบอกว่าจะตั้งค่า status ใหม่ทั้งหมดนะครับ นี่ครับข้อควรระวังนะครับต้องทำ Premium Reset Stone นะครับก็คือไอ้ Reset Stone ที่เราได้มานั่นเองสีดำๆที่เราไป Daily Login มานั่นเองนะครับผม ซึ่งช่วงเลเวลในการรีเซ็ตนะครับผม1ถึง40 ใช้หิน 1 เม็ดนะครับผม41ถึง75 ใช้ 2 เม็ดนะครับ76ถึง85 ใช้ 3 เม็ดส่วน86ถึง99 ใช้ 4 เม็ดนะครับแล้วก็ 99 ใช้ 5 เม็ดนะครับผม ซึ่ง อันที่ Daily Login มันแจกมันมีแค่ 2 ก้อนเนี่ยของสัปดาห์แรกกับสัปดาห์ที่ 2 นะครับก็จะรีได้ถึงแค่ 75 นะครับแต่ผมคิดว่านะครับ EXE ในอนาคตจะเอามายัด ไม่ทางใดก็ทางหนึ่งอ่ะไม่สุ่มมาจากไข่ก็มาจาก แคสนี่แหละก็ซื้อมันตรงๆเลยแหละฮะ ซึ่งคิดว่าขายแน่นอนครับทรงนี้นะครับเรื่องหาตังค์ไม่พลาดนะฮะ ก็นี่ครับเขาบอกว่า1ตัวละครนะครับสามารถรีเซ็ตได้แค่6ครั้งเท่านั้นนะครับผม ซึ่งเมื่อรีเซ็ตซ้ำเนี่ยมันบอกว่าต้องใช้ Reset Stone มากขึ้นไปอีกนะครับผมก็ระวังเรื่องนี้กันด้วยนะครับก็คือรีเซ็ต อาจจะแบบว่าเพิ่มจาก6ก้อนเป็นจาก5ก้อนเป็น6ก้อน7ก้อน8ก้อนอะไรก็แล้วแต่นะครับไม่รู้เหมือนกันนะครับเอาไว้ของมันมาจริงค่อยว่ากันนะครับ ก็ ถามว่ามันมีผลกระทบอะไรต่อเกมไหมก็พอสมควรนะก็อย่างเช่นBS อย่างเงี้ย คือตัวผมเนี่ยสายบู๊เล่นบู๊มาเต็มที่เลยสมมติบู๊จะไปจน99นะปุ๊บ วันใดวันหนึ่งเกิดอารมณ์เปลี่ยวนะครับอยากรีเซ็ตเป็นสายตีดาบซะอย่างนั้นนะฮะ ก็เสียตังค์นะครับสมมุติว่ามันซื้อได้แล้วกันสมมุติว่าไอ้ Reset Stone มันซื้อได้ก็ไปเสียตังค์มาแล้วก็รีปุ๊บรีตัวเองเป็นสายตีดาบซะอย่างนั้นนะครับก็คือการเอาตัวเองไปเก็บเลเวลมันง่ายกว่าการดูดนะครับผม ดังนั้นหลาย ๆ อาชีพก็จะง่ายขึ้น อาทิเช่น Alchemist สายทำยาแต่ Alchemist แม่งดูดอยู่แล้วล่ะ ไม่ว่าจะสายบูสายทำยามันก็ดูดของมันอยู่แล้วนะครับ เพราะมันเก็บเองยากมากๆนะครับ แล้วก็ BS เนี่ยน่าจะค่อนข้างจะชัดเจนนะครับว่าสายบูบูเต็มที่นะครับ แล้วก็รีไปตีดาบอะไรก็ว่าไปนะครับ หรือ อะไรอีกว่าพีทอย่างเงี้ยพีทแต่พีทส่วนใหญ่ไม่ค่อยจะรีกันหรอกครับ หลักๆก็คงมีเนี่ยครับ BS มี Alchemist อะไรพวกนี้นะครับผม แล้วก็อาจจะ Bard Dancer อะไรอย่างนี้นะครับผมเพราะอาจจะตอนแรกอาจจะไปเล่นเบิลก่อนนะครับ แล้วก็ไปรีค่อยไปสาย Guild War อะไรแบบนี้ครับ หรือว่าบางคนนะครับ อาจจะเล่นสาย AGI ไปก่อนนะครับ จน 99 นะครับ เพราะมันเล่นง่ายกว่านะครับ แต่พอรีเป็น 99 ปุ๊บรีเป็นสายวิทย์ไป Guild War นะครับผมแบบนี้ก็ได้นะครับผม อันนี้ก็ถือว่าเป็นช่องทางการทำเงินอย่างหนึ่งของ EXE เขานะครับผม ก็ใครอยากจะมาลองดูก็เดี๋ยวรอประกาศ patch อีกทีนึงแล้วกันนะครับ ว่ามันเอายังไงนะครับผมยังไงก็ ขอบคุณมากนะครับที่มาชมกันนะครับผมคลิปนี้สาระไม่มีครับผมมาให้ดูเฉยๆว่า NPC แม่งหน้าตาตรงนี้นะครับ อยู่ตรงนี้นะครับ ยังไงก็แล้วแต่นะครับ อย่าลืมกด Subscribe YouTube Kamonway ด้วยนะครับ เวลาผมมีคลิปใหม่ๆเนี่ย จะได้เข้าฟีดของ YouTube นะครับสำหรับวันนี้สวัสดีครับ